เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในรายการ มิสเตอร์แบคฮาดากอนนะครับ วันนี้ก็กลับมาในเกม Minecraft ของมอดไดโนเสาร์ที่ไม่ได้ลงมาสักชาติเศษๆนะครับ อืม ก็เหตุผลที่หายไปนานก็เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่า เอ่อ คือมันมีงานที่โรงเรียนที่ต้องทำอ่ะ อืม นั่นแหละ ก็เลยต้อง ก็เลยต้องหยุดไปสักพัก สักพักใหญ่ๆเลยประมาณ สองสาม สัปดาห์ ก็ อืม ก็ไปหลาย หลายสัปดาห์อยู่ ก็ทีนี้ก็กลับมาทำแล้วก็ เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งลงด้วยแต่ยังไม่ค่อยมีเวลาทำ เอ้ย มี มี มีเวลาทำ เดี๋ยวค่อยทำ นั่นแหละ ก็ระหว่างที่ไม่ได้อัดก็ไปเล่นมาสักนิดหน่อย ไม่นิดอะ ได้ ได้ของนี่มาก็ไม่นิดอะ เนี่ย สองชิ้นเนี่ยไม่นิด แล้วก็ อืม ก็ไปขุดอะไรได้ แล้วก็ได้สองอันนี้มา อืม วันนี้ก็จะมา ก็ part ที่แล้วก็น่าจะพูดไว้ว่าให้มาสร้างบ้านเนาะ ก็นี่แหละจะมาสร้างบ้าน อืม ก็เตรียมของไว้หมดแล้ว เหลือแค่พื้นที่อย่างเดียว ก็มาขุดพื้นที่เลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวคงต้องทำแลบให้ได้ก่อน เสียงดังจังวะ คงทำแลบอะไรให้ได้ก่อนแล้วค่อย เอ่อ แล้วค่อยไป ไปสร้างไดโนเสาร์เนาะ ถึงข้างล่าง ถึงข้างล่างจะทำอะไรไปแล้วก็เถอะ เดี๋ยวค่อยทำไดโนเสาร์อีกที อืม บางทีก็อาจจะตัดไปตอนที่ อืม ตอนที่ไอ้ไอ้นี่ก็พอแล้วเนาะ ตอนที่ขุดเสร็จแล้วเลยแล้วกัน ก็ เฮ้ย ต้นคลิปมาตัดเลยก็ไม่น่าจะใช่ อุ๊ย โอเค ไม่มีอะไร อืม ก็เดี๋ยวนี้ก็อาจจะลงคลิปบ่อยขึ้นนิดนึงนะ น่าจะลงคลิปบ่อยขึ้นนิดนึง แต่ถ้า ถ้า ถ้าอยากทำก็ทำ โหใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย จากในแผนที่แล้ว พื้นที่ใหญ่มาก ใหญ่ใหญ่ใหญ่พอใหญ่พอตัวเลยแหละ ก็ อ่า สร้างบ้านนี่น่าจะแบ่งเป็นสอง part เนาะ อาจจะอาจจะแบ่งเป็นสอง part ว่ามืดเดีย อะไรวะ อืม บางทีก็ควรจะ enchant พวก enchant พวกแล้วก็ให้มันขุดเร็วๆ <laughs> อย่างอื่น enchant อย่างดีเลย อืม อืม งั้นว่าเดี๋ยวขุดเสร็จแล้วค่อยมาอีกทีแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป ก็ไม่ได้กะจะให้คลิปมันสั้นหรอกนะ ก็ยาวไปก็ไม่ดีอะเนาะ ก็ทุกคนก็เบื่อได้อะอืม เดี๋ยวก็คงขุดไปสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถ้าเจออะไร อะไรแบบไม่ก็ไม่ค่อยดี หรือดีก็ตามก็จะ มาอัด ก็จะอัดไว้ นั่นแหละ โอเค นั่นแหละ ตัดตรงนี้ได้แหละ อืม อ๋อไอ้เหี้ย เออ กลับมาอีกทีตอนที่ กำลังขุดแล้วก็มืดแล้วก็ยังไม่นอนแล้วกัน ตรงนี้แหละ เออ นี่แล้วก็โดนสเกล ท่านฆ่าได้ไปตัวหนึ่ง นั่นแหละ อ่า เอาเหอะ เอาเหอะยังไงเดี๋ยว ก็ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่จะ มาอัปเดตนิดนึงว่าใกล้ใกล้เสร็จละ ก็นี่แหละใกล้เสร็จละเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่ง จะขุดเสร็จละ อืม ใช่ใกล้จะเสร็จละ นิดเดียว อุ้ยอะไรวะ เฮ้ยตรงนี้มีถ้ำด้วยเว้ย เฮ้ย สวยวะ <laughs> เอออย่างนี้ก็สวยได้เนาะ โอเค เดี๋ยวถ้างั้น เดี๋ยวตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละก็คงไปตัดตรงนี้ออกแล้วก็ อืมเดี๋ยวตัดตรงนี้ออก ไอ้เหี้ยพอเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวตัดแป๊บนึง โอ้ยอืม นอนก่อนแหละโอ้โหน่ารำคาญ เออ เออใช่ก็ตอนก่อนอัดคลิปก็ ก็อ่า ก็คาบชุดเกราะเพชรไปแล้วแป๊บหนึ่งก็ไปแล้วสักสองชิ้นแล้วเพชรไม่พอ ตอนแรกก็จะทำทั้งทั้งชุดแหละแต่มันเพชรไม่พอก็เลยทำไปแค่นี้นิดเดียว เอ้ยเอ้ย อืมตายซะ โอเค เดี๋ยว ไปไป enchant นี่ก่อนเลยกัน เดี๋ยวโอเค อืม อันเบรกอ่ะ อ๋อ อ๋อเบอร์สามสิบอ๋อเบอร์สามสิบแล้วจะได้ของดี อ่าเก็บไว้แล้วกันโอ้ย อ๋อเบอร์สามสิบเบอร์สามสิบก็จะได้ efficiency สี่ เหี้ย อ๋อ ให้ตายเถอะ เวลมา ฆ่าแกะแถวนี้แล้วกันเพราะว่าแกะแถวนี้เกิดบ่อยอยู่ละ อืม โอ้โหเวลขึ้นกระจึงหนึ่ง โอเคแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้แล้ว เดี๋ยวคง คงได้ทำฟาร์ม ฟาร์ม monster เร็วๆนี้นี่แหละ ตกลงมันเอาชีวิตรอดหรือเอาชีวิตหรือมันสร้างไดโนเสาร์กันแน่เนี่ย เออ ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวฆ่าพวก แกะก็น่าจะได้เวลอยู่มั้ง ได้จะได้เวลมา ประมาณหนึ่ง ประมาณหนึ่ง อืม คงได้เวลมาประมาณหนึ่งอยู่แหละ เออเดี๋ยวเดี๋ยวตัดแล้วกันเนาะเออเดี๋ยวตัดตรงนี้พอได้เวลสามสิบเดี๋ยวกลับมาอีกที โอเคไป อ๋อ อ๋อ อ่าได้ได้แล้วเว้ย โอเคกลับบ้านกันดีกว่า อืม พอดีเป๊ะเลย อืม โอ้ย ได้พอดีเป๊ะ อืม โอ้โห เกลือ fortune มาทำไมวะเนี่ย ขวานกูก็มี fortune ให้ตายเถอะ เออใช่ ตอนแรกเนี่ยผมเอาไปขุดแล้วไอ้นี่มันใกล้จะพังผมเลยเอาเพชรไปซ่อม นั่นแหละ ทีนี้ อืม เกลือ นะ อย่างน้อยก็ได้ efficiency มา ก็ยังดี ดีกว่าไม่ได้ อะไรเลย ไป โอ้ย ขุดดีขึ้นอีก อืม เดี๋ยวค่อยเอาเพชรมาซ่อมแล้วกัน โอ้โห อ่า เก็บไม่ให้หมด อืม อืม โอ้ กว่าจะเสร็จก็มืดเลย ไป นอนก่อน แล้วก็ อืม ต่อมาก็จะไป ทำบ้านให้มันเสร็จๆ อ่ะ part นี้ก็จะได้จบกันสักที ก็ เอ้ย เดี๋ยวก็จะแบ่งเป็นสอง part ก็ part นี้ก็คง ได้ไปสัก ได้บ้านสักนิดๆหน่อยๆ น่าจะได้สักนิดนิดหน่อยๆอะไรเนาะ ก็ไอ้รูพวกนี้ก็ได้มาจาก part ที่แล้วนู้นเลยแหละ ไอ้ part part ที่แล้วใช่ part ที่แล้ว part ที่แล้วนู้นมัน part แรก ก็อันนี้มัน part สามก็ นั่นแหละ อืม โอเค นี่ได้มาแล้ว โอเค ได้พื้นที่ในการสร้างบ้านมาแล้ว ก็ทีนี้ก็จะมามาดูว่าเราจะทำบ้านแบบไหนดี นะ ก็น่าจะใหญ่ใช้ได้เลย อืม เดี๋ยวทิ้งของที่ไม่จำเป็นก่อนละกัน นะ อืม นี่ นี่ โอเค เอ่อ ตอนนี้ก็มา โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วอยากเอา ออเอ็กคาเวตมาใช้เลย อืม เอาเป็นว่าเดี๋ยว part หน้าเอาออเอ็กคาเวตมาแล้วกัน มันจะได้เร็วๆหน่อย เอ่อ จะได้ถางหญ้าไอ้พวกนี้ทีเดียวหมด จะได้ไม่ได้เสียเวลาด้วย นะ เนี่ย ไอ้พวกหญ้าพวกนี้จะได้ให้มันหายไปหมด จะได้ไม่เสียเวลา อืมฮึ อืม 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 สองกี่ชั้นดีวะเนี่ย เอาเป็นหลายหลายหลายชั้นแล้วกันแต่ไม่รู้กี่ชั้น โอเค เอ้ย เดี๋ยวลืมทิ้งพวกนี้ อืม อืมฮึ โอเค โอเค เอ่อ อืม จะสร้างไงดีเนี่ย นึกไม่ออก อืม อ่านึกไม่ออกจะสร้างไงดี โอเค งั้น โอเค เดี๋ยว คิดก่อน โอเค เอ่อ ใหญ่ไปก็ไม่รู้จะทำอะไร เล็กไปก็ ก็ใช้เขี้ยนอะไรไม่ได้อยู่ดี ฉันจะเอายังไงดีเนี่ย เอ่อ อ่ะเดี๋ยววางเสาก่อนแล้วกัน อืม เอาเป็น อืม อืม โอเค น่าจะได้อยู่ สอง สาม สี่ เดี๋ยวออกไปข้างหลังแล้วกันบ้าน แล้วก็ อ่า เป็นหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม อืม สอง สาม สี่ ไม่รู้นะ มันจะออกมาหน้าตายังไง แต่ก็ลองทำไปก่อน เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ อืม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม กี่เสาเนี่ย เอ่อ สามเสา อีกเสาหนึ่ง อ่า สุดท้ายก็ต้องไปนรกก่อนอยู่ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ เอ่อ นึกไม่ออกจะทำบ้านยังไงก็ทำแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ก็ บ้านนี้ก็น่าจะหลาย part อยู่นะ ไม่มีหัวศิลป์เรื่องสร้างบ้านซะด้วยดิ ก็จะ ยากๆหน่อยละกัน หนึ่งสองสามสี่ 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 ไอ้ข้างหน้าผิดเหรอ หนึ่งสองสามสี่ ก็ก็ถูก สี่ ก็ถูก อ๋อมันน่าจะไอ้นี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง สี่ อ่า โอเค หนึ่งสองสามสี่ โอเค ถูกว่ะ โอเคถูก ถูกโอเค อืม บ้านนี้จะแปลกๆหน่อยละกัน มันอาจจะสวยก็ได้นะ <laughs> อาจจะสวยนะ กระจกอาจจะใช้เยอะต้องไป ต้องไปเออเอ่อ desert อ๋อใช่ลืม โอ้โห ตัดไม้เพิ่มอีกแล้วเนี่ย โอ้ย อ่า เดี๋ยววางเสาอะไรพวกนี้เสร็จก็จะตัด part เลยแล้วกัน เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป โอ้ อืมเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป น่าจะพอรู้โครงร่างกันแล้วเนาะ ก็อาจจะมีชั้นใต้ดินไหม ก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่าสองชั้นแน่ๆ อืม นี่แหละ อืม เดี๋ยว part หน้าก็จะ ขุดพื้นตรงนี้ให้มัน ให้มันออกไปเลยเนาะ ก็ จะได้มาต่อพื้นอีกที ก็เดี๋ยว ตัด part ไว้ตรงนี้เนี่ยแหละ ก็ สำหรับใครที่ชอบ ช่องนี้ แล้วก็อะไรพวกนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะ ก็อย่าลืมมา กดติดตามไว้ ก็ไว้ไว้ดู วิดีโอหน้า เดี๋ยวก็จะลงเรื่อยๆเนี่ยแหละ อาจจะสัปดาห์ละคลิป หรืออาจ เอ่อ หรือสัปดาห์สองคลิปก็จะว่ากันอีกที ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คนอื่นมาดูด้วยนะ จะได้ไม่พลาด อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยถ้า จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา นะ อืม ก็ วันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บาย